โอ้ อ้ายเพิ่นตัดหญ้า สนามหญ้า อ้ายเพิ่นคือขับไวแท้น้อ Hi มีหมู่เล่นอยู่ลูกสาว เบิ่งพู้นน่ะ ขับไวไว คือสิม่วนเนาะ ขับไวเอาร้าย พาลูกสาวมาเล่นอยู่สวนสาธารณะได้จ้ะ เจ้าคือขับไวแท้อ้าย แวะมาบอกเลขข้อยแหน่ พู้นน่ะ เพิ่นก็ ไอ้ ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ป๊าดผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าว พู้นน่ะ ใส่ปุ๋ยอยู่เด้อพู้นน่ะ พู้นน่ะ ป๊าด แม่คือชุ่มฉ่ำหัวใจแท้น้อ แม่คือชุ่มฉ่ำหัวใจแท้น้อ ใส่ปุ๋ยอยู่พู้นน่ะ ใส่ปุ๋ยหญ้าอยู่พู้นน่ะ โอ๊ย พู้นน่ะ ป๊าด คักแท้